ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ภาพล่าสุดของคุณแม่ลูกสาม กุญแจซอล และสามี ลบคำดูถูกไปไม่รอดสามี ปัจจุบันคบมา ห้า ปี ลูก สาม คน ส่องภาพล่าสุด กุญแจซอล โผล่ร่วมงานโรงเรียนลูก ลบคำสบประมาท คนดูถูก ไปไม่รอด สามีนักบิน ปัจจุบันคบมา ห้า ปี มีลูก สาม คน เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับกุญแจซอล ป่านทอทอง บุญทอง อดีตนางเอกสาวชื่อดัง ได้มีปัญหากับครอบครัว อย่างนึกคิดบุญทอง และมุกดาบุญทอง จนหนีออกจากบ้านไป จนกระทั่งในเวลาต่อมา ก็มีข่าวออกมาว่ากุญแจซอลได้ตั้งครรภ์กับสามีนักบิน ชนัท เลิศพัฒนาไทย ที่แอบย่องเงียบไปแต่งงาน ปัจจุบันกุญแจซอลมีลูก สาม คน โดยกุญแจซอลได้หนีออกจากบ้าน และไม่กลับบ้านอีกเลย เรียกได้ว่าเป็นดราม่าครอบครัวที่โด่งดัง และมีผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากอยู่ในขณะนั้น ล่าสุดทางด้านกุญแจซอล และสามี ร่วมงานโรงเรียนลูก พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวสุดอบอุ่น ลบคำสบประมาทที่เคยโดนดูถูกว่าทั้งคู่จะไม่ได้คบกันนาน แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่คบกันมานาน รวมถึงยังมีลูกที่น่ารักถึง สาม คนกันเลยทีเดียว จะน่ารักอบอุ่นขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ